สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำปักหลังนะ วันที่ 16-31 พฤษภาคมทุกๆคนเลยนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าชาวราศีพิจิก ความรักความสัมพันธ์ของคุณประจำปักหลังนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เราจะมาดูกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ The Devil นะคะ แล้วก็ The Tower Four of Swords Ace of Swords นะคะ แล้วก็ Nine of Cups The Strength นะคะ Four of Two of Swords นะคะ แล้วก็ Ten of Swords The Star Five of Wands Three of Pentacles Three of Swords นะคะ The Lover นะคะ The Hermit นะคะ The Justice นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกประจำปักหลังนี้นะคะ ดูเหมือนกับว่า ชาวราศีพิจิกนะคะ จะมี แรงผลักแรงต้องการนะคะ แรงต้องการแรงหึงหวง แรงอยากครอบครองนะคะ ในตรงนี้เนาะ จนทำให้เหมือนกับมีการทะเลาะวิวาท มีการทะเลาะมีปากเสียงอะไรกันนะคะ แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่จำเป็นที่ต้องหยุดนิ่งไปสักพักเพื่อที่จะต้องไปตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้นะ เพราะว่า ในหน้าไพ่บอกว่าคุณได้พบเจอสถานการณ์ที่มีแรงหึงหวง มีแรง มีอารมณ์ มีแบบ ความโกรธเกรี้ยวอยู่ในนี้นะคะ คือมีแต่แรงโทสะนะ คือในตรงนี้นะคะ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่า แรงโทสะนี้ทำให้ความสัมพันธ์นี้หยุดชะงักนะคะ แต่ว่า ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณยังสามารถที่จะควบคุม คุณยังสามารถที่จะ นำกลับมาได้อยู่นะ คุณยังมีเกณฑ์ที่จะนำกลับมาได้อยู่ แต่เพียงแค่ว่าในช่วงนี้นะ เวลานี้เป็นยังเป็นระยะเวลาแห่งการตัดสินใจ ยังเป็นการตัดสินใจ ยังต้องการที่อยากจะหาสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ให้กับตนเองอยู่นะ ก็คือว่าในช่วงระยะเวลาเหล่านี้ คือคุณนั้นมีความโทสะเนาะ ความโทสะทำให้เกิดความนิ่ง ความหยุดชะงัก ความห่างเหินตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะ นำสิ่งเหล่านี้ คือเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ เพื่อที่จะไปตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะให้เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะ แต่ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนั้นยังสามารถที่จะควบคุมกันได้ แต่ว่าคุณยังไม่สามารถที่จะ รู้ได้ว่าคุณนั้นจะสามารถควบคุมได้จริงหรือไม่จริง เพราะว่าคุณยังอยู่ในสถานการณ์เหล่านี้อยู่เนาะ ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่เป็นบทสรุป นะคะ ยังสถานการณ์เหล่านี้ยังไม่ทันได้จบนะคะ เป็นสถานการณ์ใหม่ๆสดๆร้อนๆเนาะ เป็นสถานการณ์ที่คุณยังเจ็บปวดอยู่ ยังมีความหวัง ยังคาดหวัง และยังต้องการที่จะพยายาม ที่จะติดต่อสื่อสาร ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพราะคุณรู้สึกว่า การที่คุณนั้นอยู่ตรงนี้นะ เวลานี้ที่เขาเงียบหายไปนี้นั้นนะคะ คุณรู้สึกเจ็บปวดใจ เพราะคุณยังรักยังชอบเขาอยู่ คุณยังต้องการเขาอยู่ คุณยังมีความรู้สึกที่แบบ ยังต้องการที่อยากจะเรียนรู้และศึกษาพูดคุยกับเขาอยู่นะคะ ยังต้องการให้เขานั้นมาอยู่กับตัวของคุณเองอยู่นะ แต่ว่าในอีกแง่มุมหนึ่งก็คือว่าใจคุณคิดอยากจะมีเขา แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่า ในบางช่วงในบางตอน คุณยังคิดว่าคุณอยู่ตัวคนเดียวก็ดีอยู่แล้วนะ คุณอยู่ตัวคนเดียวคุณก็อยู่ได้นี่ แต่ในใจคุณเคยมีเขาเนี่ยคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่าเคยมีอ่ะ เคยเป็นนิสัยที่แบบเคยชินเนาะ คือว่าเคยมียังไงก็คืออยากจะเคยมีอย่างเดิม แต่แท้จริงๆแล้วคุณสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตนเองนะคะ เพราะว่าการที่อยู่ด้วยตัวของคุณเองนั้นคุณก็รู้สึกดี ดีไม่แพ้กันเลยนะ เผลอๆบางทีนะคะ คุณจะมีความคิดที่ว่ามีเขา ก็เหมือนกับ มีมดคอยมาหลบซ่อนอยู่ในเสื้อ แล้วก็คอยที่จะกัดเราอยู่ตลอดเวลา อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ คือเป็นแบบมดแดงมากัด คอยให้เราแบบเจ็บจี๊ด เจ็บ เจ็บจี๊ดๆไปนะคะ ในตรงนี้เนาะ ก็คือแบบว่าอาจจะไม่ได้แบบเจ็บแรงหรือขั้นกับเลือดตกยางออกอะไรตรงนั้น ก็อาจจะแบบ มีแบบระบม มีแบบความเจ็บอยู่บ้างนะคะ ในตรงนี้เนาะ แต่ถ้าอยู่ตัวคนเดียวคุณก็อยู่ได้คุณยังรู้สึกดีรู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนได้ปลดปล่อยอะไรในบางสิ่งบางอย่างแต่เนื่องจากว่าคุณนั้นเคยชินเท่านั้นเองนะคุณต้องตัดความเคยชินในตรงนี้ออกไปนะและคุณจะอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองอย่างสบายใจ อย่างโล่งอกโล่งใจนะคะในตรงนี้เนาะ คือเราจะมาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นคิดอย่างไรและเขาอยู่ในสถานการณ์แบบใดนะคะในช่วงนี้นะ ไปดูใจเขากันนะคะใจเขาได้ Page of Cups นะคะ Three of Wands The Hermit นะคะ ได้ The Hermit เหมือนกันเลยนะคะในตรงนี้นะแล้วก็ได้ Knight of Cups The Devil นะคะ เขาเองเขาก็แอบหึงหวงคุณนะ หึงหวงคุณไม่น้อยนะในตรงนี้นะแล้วก็ Knight of Swords นะคะ แล้วก็ Seven of Cups Seven of Pentacles Five of Cups Queen of Cups นะคะ แล้วก็ The Emperor นะคะ The World Ace of Pentacles Seven of Wands Nine of Wands ในตรงนี้นะคะในจิตใจของเขาคนนี้นะ คือเขาคนนี้เป็นธาตุน้ำเนาะอาจจะเป็นคนชาวราศีมีนเข้ามาก็ได้นะ ในตรงนี้เนาะ คือเขามีความแบบอ่อนโยนอ่อนไหว มีความที่แบบมีความไม่ค่อยมั่นใจในตนเองแต่เขามีความพยายามอยู่ในนี้นะมีความไม่มั่นใจก็จริงแต่เขามีความพยายามเขารู้สึกเหมือนกับว่าตอนนี้เขาก็อ่อนแอไม่น้อยนะเขามีความไม่มั่นใจเลยในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ว่าเขาจะทำได้ไหมไปต่อไหมเหมือนคุณเลยว่าคุณเองคุณก็รู้สึกเหมือนกับว่าคุณก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าคุณนั้นจะสามารถที่จะต่อสู้หรือจะพยายามนำความสัมพันธ์ในครั้งนี้กลับมาได้หรือไม่นะคะเหมือนกันเลย เขาเองเขาก็เหมือนกันแต่เขาเองเขาก็พยายามคุณเองคุณก็พยายามต่างคนต่างพยายามแต่ว่าการพยายามของทั้งคู่เนี่ยเป็นการพยายามที่เหมือนหันหลังพยายามหันหลังเข้าหากันนะคะ ไม่ได้หันหลังเข้าหันหน้าเข้ามา คือนึกภาพออกไหมคะก็คือว่าถ้าคนเราแบบเปิดใจกันจริงๆจะหันหน้าเข้าหากันแล้วเราก็จะสามารถที่จะพบเจอกันและคุยกันได้แต่ของคุณละคู่นะคะเหมือนหันหลัง จะทำยังไงดีเหมือนหันหลังเข้าหากันอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งคุณไม่ได้หันหน้าเข้าหากัน คุณพยายามที่จะ เดินเข้าหากันก็จริงแต่คุณหันหลังถอยมาชนกันอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำยังไงก็ไม่มีทางที่จะเข้าใจกันนะคะในตรงนี้เนาะคือพื้นฐานแล้วคุณต้องการอยากจะมีกันและกันเขาอยากจะมีคุณคุณอยากมีเขาคุณหึงหวงเขาเขาหึงหวงคุณ คุณโกรธเขาเขาโกรธคุณนะคะแต่ว่า คือไม่มีใครยอมใครนะคะแต่ว่าในฝั่งของเขาเนี่ย คือไม่ยอมก็จริง ไม่ยอมก็จริงแต่ว่าเขายังมีความที่แบบ ด้วยความที่เขา เป็นธาตุน้ำเนาะยังมีความแบบอ่อนโยนอยู่บ้างนะคะในตรงนี้เนาะยังไม่ได้ถึงกับขั้นที่แบบว่าแข็งก้าวร้าวอะไรตรงนั้นนะ เขายังต้องการคุณอยู่นะเขายังพยายามที่แบบอยากจะอ้อนวอนอยากจะขอร้องที่อยากจะให้คุณกลับไปเหมือนตัวเขาเองเขาก็รู้สึกว่าเขานั้นก็เหนื่อยแล้วนะเหนื่อยที่จะมานั่งทำอะไรแบบนี้ตรงนี้แล้วเนาะ เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยเขาท้อ เขาหมดสิ้นกำลังใจแล้วเขาจะเอาชนะคุณอย่างไรเขาต้องการที่อยากจะเอาชนะคุณแต่ดูเหมือนกับว่ายิ่งพยายามเท่าไหร่ก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะคุณหรือใจคุณได้นะในตรงนี้นะเขาก็เลยเหมือนกับว่าท้อแล้วนะ เขาพยายามที่จะศึกษาแล้วก็เรียนรู้ใจคุณตัวตนของคุณเป็นอย่างมากแล้วเขาสนใจที่จะ อ่านใจคุณ แล้วก็เรียนรู้นะคะแต่ดูเหมือนกับว่า เขาเหนื่อยเหมือนกับว่าเขายิ่งพยายามที่จะวิ่งเข้าไป ถึงจุดแกนกลางใจของคุณแต่คุณดันปิดนะคะเหมือนคุณเปิดให้เขาเข้าไปแค่ภายนอกชมแค่ภายนอกแต่ภายในอันสวยงามของคุณคุณไม่ได้เปิดให้เขาเห็นตรงนั้นเขาก็เลยเหมือนกับว่าอยากจะรู้อยากจะเห็นในตรงนั้นแต่ ไม่ได้เห็นเขาก็พยายามนะคะพยายามแต่เขาก็เหนื่อยเต็มทีแล้วนะในตรงนี้เนาะ พยายามอะเหมือนกับว่า เขารักคุณมากเขาหึงหวงคุณแล้วเขาต้องการที่อยากจะครอบครองคุณแต่คุณนั้นเหมือนกับมีความลับมีความปิดบังเขาอ่านคุณไม่ออกนะ ในตรงนี้เนาะ เขาพยายามที่จะอ่านใจคุณพยายามที่จะศึกษาคุณแต่เขา ยังไม่สามารถที่จะ รู้ลึกหรือลึกซึ้งในตรงนั้นได้นะ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าคู่ของคุณเหมือนหันหลังเข้าหากันเนาะคุณไม่ได้เดินออกจากกันนะคุณเดินถอยหลังมาชนกันแต่หันหลังชนกันนะคะไม่ได้หันหน้ามาประกบกันเนาะ แล้วเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะว่าคุณและเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ Seven of Pentacles The Emperor นะคะ แล้วก็ Six of Pentacles Page of Pentacles แล้วก็ The Wheel of Fortune โอเค โอเค คือ แนวโน้มความสัมพันธ์และคำแนะนำของคุณที่ได้ออกมานะคะก็คือว่า คุณในความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณและเขาจะมีเกณฑ์การที่จะทดลองนะเหมือนกับว่า จะ ทดลองในสิ่งที่คุณนั้นไม่เคยได้ทำ คุณจะทดลอง ในสิ่งที่แปลกใหม่ คือคุณคิดที่อยากจะนำสิ่งใหม่ๆในสิ่งที่คุณนั้นไม่เคยทำจากที่คุณไม่เคยเอาอกเอาใจเขาคุณก็อาจจะกลับเข้ามา เอาอกเอาใจเขาไม่เคยซื้อของขวัญไม่เคยซื้อของ แสดงความยินดีหรือรู้สึกทำให้เขารู้สึกดีคุณก็อาจจะทำอาจจะกลับมาทำก็ได้นะ เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี้ยเป็นไปในทิศทางที่ดีและคุณเองคุณสามารถที่จะให้คำปรึกษาผู้คนได้หรืออาจจะไปขอคำปรึกษาจากบุคคลอื่นก็ได้นะคะคุณจะมีบุคคลที่น่าเชื่อถืออยู่คนหนึ่งเป็นบุคคลไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะคะในตรงนี้เนาะไปขอคำปรึกษาเขาเป็นบุคคลที่คุณนั้นไว้เนื้อเชื่อใจและคุณนั้นคิดว่าคุณไว้ใจมากที่สุดเขาจะสามารถให้คำปรึกษาที่ดีให้กับคุณได้ นะคะ หรือว่าไม่คุณก็อาจจะ ทำในพฤติกรรมที่คุณคิดว่าคุณไม่เคยทำและก็ ทำลงไปนะคะ แล้วก็ การที่คุณนั้นไปขอคำปรึกษาจากบุคคลที่คุณนั้นไว้ใจตรงนี้นะคะอาจจะได้แนวทางใหม่ๆอาจจะได้มีสิ่งใหม่ๆทำให้คุณนั้นได้ทดลองลองผิดลองถูกในตรงนี้นะคือคุณไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัวเจ็บไม่ต้อง กังวล ไม่ต้องวิตกกังวลอะไรนะเพราะว่าสิ่งใหม่ๆเหล่านี้จะช่วยเข้ามาแบบสอนคุณเนาะสอนคุณว่าสิ่งใดที่คุณควรทำควรปกป้องควรที่จะ ปลดปล่อยนะคะ คือคุณจะรู้ได้ของตัวของคุณเองโดยธรรมชาตินะคะว่า สิ่งนี้ทำแล้วคือดี สิ่งนี้ทำแล้วคือไม่ดี คุณควรที่จะทำสิ่งไหน ควรที่จะปลดปล่อย energy ดีๆ หรือ energy ลบๆ คุณสามารถรู้ได้ คุณจะรู้ถึงวิธีการปกป้องตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ Romance Angel กำลังจะบอกอะไรกับคุณนะคะ Romance Angel บอก Heart to Heart Conversation นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็คือว่าให้หันหน้าพูดคุยกันนะ Playfulness นะคะ Very soon นะ ก็คือว่าให้คุณนั้นพูดคุยเอาใจพูดกันนะ เอาสิ่งที่อยู่ภายในใจสื่อสารกันออกมานะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมามีความสุขเร็วๆนี้นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า Soul แห่งจิตวิญญาณนั้นกำลังจะบอกอะไรกับคุณนะคะ You are the universe นะคะ โอ้ลิ้นพันละ แล้วก็ Inward Revolution นะคะ ในตรงนี้นะ แล้วก็ Transformation นะคะ ก็คืออยากจะบอกว่า คุณนั้นตัวคุณเองนั้นคุณกำลังจะได้พบเจอการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะ ในตรงนี้นะ คุณจะรู้ซึ้งถึงความเปลี่ยนแปลงไปโดยปริยายเลยนะคะ คุณจะรู้สึกได้เองว่าคุณนั้นได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ สิ่งแปลกใหม่ สิ่งที่คุณไม่เคยได้เจอ สิ่งคุณไม่เคยได้ทำ คุณจะได้เจอและคุณจะได้ทำมันนะคะ ในตรงนี้เนาะ ก็ต้องคอยสังเกตและคอยดูกันนะคะ ยังไงแล้วก็คือเป็นสิ่งดีทั้งคู่นะ แล้วยังไงก็วันนี้ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอให้กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม คอมเมนต์กันได้นะคะ แล้วก็อยากดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาหรือไม่ก็โทรเข้ามาได้นะคะ เอาตามที่สะดวกเลยนะคะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ